สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายน 2568 นะครับ ตรงกับ วันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้แฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ เที่ยวกันให้สนุกสนานนะครับ แล้วก็ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ทุกท่านดื่มไม่ขับนะครับ ก็ ขอให้เที่ยวให้สนุกสนานกันนะครับ กับปีใหม่ไทย 13 14 15 นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ วันนี้นะครับทุกท่านหลังชั่งมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 นะครับ แล้วก็ เรทเนื้อตัวน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเนื้อตัว ใครมาขาดใครมาเกินใครลดมากใครลดน้อยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ มวยรักมวยชอบของผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ข้างหลังผมเลยครับ แอดไลน์กันเข้ามาจะเยอะนะครับ ขอสัก 2-3 ท่านก็อย่างดีนะครับ ผมไม่ได้ ลูกค้าประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ แอดไลน์เข้าไปสมัครช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือสนับสนุนผมนะครับ ต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับ <coughs> มวยคู่ที่1นะครับ คู่ที่1มวยไทย7สีนะครับ 13 เมษายน 2568 นะครับ Facebook นวพลควายงามนะครับ พิกัด 112 ปอนด์ Facebook ก็อายุ 15 ปีนะครับ ส่วนสูง 168 เป็นมวยจากกาฬสินธุ์นะครับ ชกมาทั้งหมด 30 ครั้ง เป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่าย PK มีคุณพ่อกับคุณแม่พามานะครับ วันนี้ ชั่งได้เท่าพิกัดนะครับ ชั่งได้เท่าพิกัด 112 ปอนด์เท่าพิกัด แล้วก็ชั่งเสร็จแล้วก็คุณพ่อคุณแม่พากลับเลยนะครับ จะพบกับคีเลียนนะครับ คีเลียนพุ่มพันม่วง ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชร40,000นะครับ 163 เซนติเมตรนะครับ อายุ 17 ปี เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีทีมงานเพชร40,000พามานะครับ พี่วิทย์วิทยานะครับ มา 113.4 ลดไป 1.4 นะครับ ก็ลดสบายๆนะครับ ลด ประมาณ 40 นาทีก็เท่าพิกัดนะครับ คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์ Facebook 74 Facebook 74 นะครับ ผมมองว่าแพงไปนะครับ มวยเข่าจะมาต่อ มวยฝีมือ 74 ไม่ได้นะครับ ผมให้รองไปที่คีเลียนพุ่มพันม่วงครับ แต่งตัวนะครับ แพงไปครับ Facebook ผมมองว่าราคา 19.54 ก็ยังดูว่า แพงนะครับ อันนี้ไป 5374 ชอบไปที่คีเลียนนะครับ เปิดหัวรองไปที่คีเลียนนะครับ <coughs> คู่ที่2นะครับ คู่ที่2เวนอมลักกี้บันเทิง พิกัด 125 ปอนด์นะครับ เป็นมวยจากสงขลานะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชร น้ำหนักมาพอดีนะครับสำหรับเจ้าเวนอมชั่งได้พอดีเท่าพิกัดนะครับ จะพบกับเพชรรุ่งแสง VV ยิมนะครับ VV ยิม พิกัด 125 ปอนด์เป็นมวยจากบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายวีวินยิมนะครับ คู่นี้นะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ เวนอม 32 จังหวะฝีไม้ลายมือดีนะครับเจ้าเวนอม น้ำหนักเจ้าเวนอมมาเท่าพิกัดนะครับส่วนเจ้าเพชรรุ่งแสงมา 126 ลดไป 1 ปอนด์ก็ลดสบายๆนะครับ น้ำหนักเนื้อตัวก็ เนื้อตัวมาดีทั้งคู่นะครับส่วนน้ำหนักเพชรรุ่งแสงลดไป 1 ปอนด์ คู่นี้แพงอีกแล้วนะครับ 32 74 21 เวนอมแพงครับเวนอมไม่ใช่มวยเก่ง เวนอมไม่ใช่มวย หมัดน็อกขวานับนะครับไม่ใช่มวยหนักแรงเป็นมวยฝีมือสไตล์ไปเรื่อยๆนะครับ โดนไม่ได้ครับเวนอมโดนหนักไม่ได้ครับโดนหนักนี่ทิ้งตัวแน่นอน คู่นี้นะครับวัดไปที่เพชรรุ่งแสงครับ 2-1 รองไปเลยนะครับลุ้น หมัดเดียวหรือว่า เจาะยางเตะขาเจาะยางครับ เวนอมทนไม่ได้หรอกครับเพชรรุ่งแสงเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูก ตลาดหลักทรัพย์ 2-1 แพงไปครับรองไปที่เพชรรุ่งแสงนะครับลุ้นนับน็อกได้เลยนะครับ ไม่นับไม่น็อกก็ค่อยขยับขยายนะครับชอบไปที่เพชรรุ่งแสงวีวินยิมนะครับ คู่ที่4คู่ที่3นะครับคู่ที่3รองคู่เอก รุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับพิกัด125 ปอนด์พบกับดาบดำปตททองระวีรุ่งเพชรซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่3นะครับ มา 125.4 ลดไป 0.4 เป็นมวยสไตล์ฝีมือหลักเหลี่ยม IQ มวยสมองมวยการผ่านมวยดูดีกว่าทุกอย่างนะครับส่วนดาบดำก็เตะขาต่อยหมัดหนักแรงแต่ ช้ากว่านะครับแล้วก็ การผ่านมวยดูเป็นรองนะครับมา 126.4 ลดไป 1.4 คู่นี้นะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่รุ่งเพชร 54 ผมให้ทีเด็ด3ดาวไปที่รุ่งเพชรนะครับ เนื้อเลยครับ3ดาวครับรุ่งเพชรเพชรเจริญครับมวย ทีเด็ดเที่ยวสงกรานต์นะครับรุ่งเพชรเพชรเจริญครับ <coughs> คู่ที่4นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ของเจ้าวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับหรือว่าวันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือ เป็นมวยจากอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับ ชกมาเป็นร้อยครั้งนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือนะครับพบกับ ฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับ เป็นมวยจังหวะฝีไม้ลายมือดีหลักเหลี่ยม IQ มวยดีแต่ลูกหนักลูกแรงเป็นรองครับมา 117.8 ขาดไป 0.2 ส่วนเจ้าวันชัยน้อยมา 118.2 ลดไป 0.2 ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่วันชัยน้อย 11.8 ชอบไปที่วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับจะ ใช้ลูกหนักลูกแรงฝีไม้ลายมือดีกว่าการผ่านมวยดูดีกว่าบทเบียดเอาชนะอย่าง เจ้าฉลามดำนายกเอท่าซาลาไปได้ไม่ยากนะครับ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบของต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับทุกท่านคู่ที่1ชอบรองไปที่ดีคีเรียนพุ่มพันม่วงนะครับ 7-4 แพงไปนะครับชอบไปที่คีเรียนพุ่มพันม่วง คู่ที่2นะครับ ชอบไปที่เพชรรุ่งแสงวีวินยิมลุ้นนับน็อกนะครับถ้าไม่นับไม่น็อกก็ขยับขยายเอา คู่ที่3นะครับทีเด็ด3ดาวไปที่รุ่งเพชรเพชรเจริญมวยคู่นี้มองว่าสู้กันไม่ได้นะครับ คู่ที่4ชอบไปที่วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงรวยเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับสวัสดีครับ